วันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภาคมนี้ ปรากฏการณ์รวมพลคน BP จะเกิดขึ้นอีกครั้งที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต เตรียมตัวพบกับความยิ่งใหญ่ในงาน รวมพลคน BP to be the star สองพันสิบหก ในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ พบกับสุดยอดความยิ่งใหญ่ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และดารานักร้องชื่อดังของเมืองไทย จ๊ะอาสยาม
มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ เห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางฟาดเรียบระวังไว้นะเห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ
พร้อมกับพิธีกรชื่อดัง อนบกิติกุล งานนี้อย่าพลาดเด็ดขาด มาร่วมรุ้นรับรางวัลใหญ่นับล้านบาท พร้อมร่วมรุ้นชิงรางวัล รถมอเตอร์ไซค์สร้อยคอทองคำ และโปรโมชั่นพิเศษในงานมากมาย รวมพลคน BP to be the star สองพันสิบหก มาร่วมฉลองวันแห่งความสำเร็จสุดยอดผู้นำด้วยกัน ในวันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต รวมพลคน BP to be the star สองพันสิบหก สำรองจองโต๊ะด่วนที่ทีมงานของท่าน เพราะงานนี้เรารับเพียง ห้าร้อย โต๊ะเท่านั้น